สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกันในวันนี้ตรงกับวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ขับรถของผมก็ 35,423 กิโลเมตรแล้วนะครับ ครับภาพที่อยู่ข้างหน้านั้นก็เป็นภาพคลองรังสิตนะครับ ก่อนที่จะถึง เส้นทางแยกที่ แยกซ้ายนะครับที่จะเข้าไป โรงเรียนนายร้อยจปร.นครนายกนะครับ ตรงนี้ก็มีงานไทย PBS นะครับ ชิงแชมป์แห่งสายน้ำนะครับ ตรงคลองรังสิตตรงนี้นะครับ ก็มีการมาจัด ถ่ายทอดนะครับของไทย PBS นะครับ ถ่ายทอดทางทีวีนะครับ ก็มีการแข่งเรือนะครับ ออกพรรษานาคกฐินนะครับ ก็มีการ จัดงานแข่งเรือประเพณีนครนายกนะครับ ตรงนี้ฝั่งทางนู้นนะครับ ฝั่งคลองทางนู้นก็มีผู้ชมมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ริมถนนนี่ก็ ใช้กรวยมาตั้งนะครับ เพื่อที่จะป้องกันนะครับ รถมาจอดเทียบตรงนี้ เพราะจะทำให้การสัญจร ตรงนี้ลำบากนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ ตรงไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ ใครที่จะใช้เส้นทางนี้ออกไปนครนายกก็ จะทำให้ใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ ต้องวางกรวย กั้นไว้ก็ดีนะครับ ทางเจ้าที่ จัดงานก็ ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ พอขับผ่านตรงนี้มานะครับ ผมก็จะใช้เส้นทางเข้าจังหวัดนครนายกนะครับ ครับก็ข้ามสะพาน ทางข้าม สะพานทางข้าม คลองรังสิตเข้ามาก็เข้าตัวเมืองนครนายกนะครับ ครับตอนนี้ก็วัดมณีวงศ์นะครับ ตัวเส้นทางเข้าเมืองนครนายกนะครับ ถนนเส้นนี้ก็สามารถที่จะ ขึ้นไปที่เขื่อน ท่าด่านก็ได้นะครับ นะครับตรงนี้เป็นประตูเมืองนครนายกนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะครับ นครนายกเป็นจังหวัดติดกับเขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะไปทำบุญที่ วัดนาเก่าร้างนะครับ วัดโบสถ์เก่า นะครับที่ชาวบ้านเรียกนะครับ ก็ตรงนี้ก็มาถึง เส้นกลางเมืองนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาออกมาเส้น ที่จะไปปราจีนบุรีนะครับ ใช้เส้นทาง ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนน เรียบ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นเขาใหญ่นะครับ ที่ผมใช้นี่เป็นถนนเรียบเขาใหญ่นะครับมุ่งออกไปที่ นะครับไปเรื่อยๆนะครับก็ ไปทะลุทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ครับทราบมาว่าวัดที่ผมจะไปนี้ นะครับอันนี้ก็ผ่านวัดกลางโสภานะครับซ้ายมือสวยงามทีเดียวนะครับ ก็ศาลาซุ้มทำเหมือนปราสาทผึ้งนะครับ ปราสาทขี้ผึ้งนะครับที่เป็นบุญประเพณีอันยิ่งใหญ่ของ จังหวัดสกลนครนะครับที่อยู่ทางภาคอีสานตอนเหนือนะครับ ครับขวามือก็เป็นทุ่งนาข้าวเหลืองอร่ามสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับตอนนี้ วันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ครับ ลมหนาวก็พัดมาแล้วนะครับ ฝนนี่ก็ไม่มาแล้วล่ะดูแล้วมีแต่ลมอย่างเดียว นะครับ ออกพรรษาหน้ากฐินนะครับ วินดี้ก็ได้รับ การส่งข้อมูลมาจาก อาจารย์ธีรวิทย์นะครับผู้ที่จัดหากรรมการไปตัดสิน กีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับตามงานต่างๆนะครับ ท่านก็ส่งข่าวมาบอกบุญมา ผมก็สนใจนะครับ จังหวัด นครนายกนี่เป็นพื้นที่ที่ผมคุ้นเคยอยู่พอสมควรนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเอารถยนต์ไปก็เอาไปคนเดียวก็ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ Royal Enfield Classic 500 ของผมนี่ครับที่ไป ขับรถเล่นทั่วประเทศนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะความเร็ว 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางตรงนี้ผมก็มาปั่นจักรยานกับเพื่อนนะครับ ในการแข่งขันกีฬาสีภายในกรมชลประทานนะครับวัดที่ผมตามหานี่อยู่ขวามือนี่เองนะครับ แต่ผมก็จำไม่ได้ว่า วัดตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ครับทางพี่ธีรวิทย์นะครับเนี่ยป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ วัดบ้านนาเก่านี่ครับ ที่พักสงฆ์บ้านนาเก่านะครับ ก็ทราบมาจาก เจ้าของพื้นที่นะครับเขาบอก วัดตรงนี้นะครับก็เป็น พื้นที่สมัยก่อนนะครับเป็นโรคหานะครับ คนตายกันเยอะๆก็ ย้ายวัด มาอยู่ที่นี่นะครับ วัดตัววัดจริงๆก็อยู่ใน เส้นทางที่ผมกำลังไปนี่ครับอยู่ข้างหน้านี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมไม่ทราบว่าวัดตรงนี้คือเป็นวัดเป้าหมาย ผมก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ซ้ายมือเมื่อกี้เป็นพระธาตุที่เขาทำให้ญาติเขานะครับให้ เขาเรียกว่าทางอีสานเขาเรียกว่าเจ้าโคตรเนาะ ทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ล่วงลับไปแล้วนะทำยิ่งใหญ่มากขวามือนี่ก็วัด วัดสวยงามมากนะตรงนี้นะโคกสว่างนะครับผมก็อ่านอยู่นั้นโคกสว่าง ปั่นจักรยานนะครับใช้เสือหมอบนะครับแข่งกีฬาสีนี่ก็ระยะทางก็หลายกิโลนะครับก็ผ่านวัดนี้ก็ มองแล้วมองอีกก็สวยงามดีนะครับ ซึ่งชาวพุทธเราเลื่อมใสใน พระพุทธศาสนาก็ร่วมมือร่วมใจกันสร้างไว้นะครับ นี่ที่พักสงฆ์บ้านนาเก่านะครับคือเป้าหมายผมขับผ่านไปแล้วก็ไปถาม พ่อใหญ่นะครับที่นั่งอยู่ ร้านขายของนะครับว่างานกฐินที่วัดโบสถ์เก่า อยู่ตรงไหนท่านก็ชี้มาตรงนี้นะครับ ผมก็เลยก็ขับย้อนมานะครับขวามือก็จะเป็นน้ำตก น้ำตกวังม่วงนะครับ ตอนขับออกมาก่อนจะถึงน้ำตกวังม่วงก็เป็น จะเป็นอ่างเก็บน้ำวังบอน <laughs> ตรงนี้เจอสองวังวังบอนกับวังม่วง วังม่วงนี่เป็น น้ำตกนะครับ ทราบว่าตอนนี้ก็ปรับปรุงแล้วแต่ว่าผม ไปถึงตรงนั้นนะครับก็ค่ำแล้วนะครับก็ไม่อยากจะเข้าไปเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพช้านะครับ ครับบริเวณภายในวัดเนี่ยก็ร่มรื่นนะครับ
พร้อมแล้วเราจะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับบางท่านที่มาแล้วยังไม่ได้ศีลเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เอาศีลเอาพรไปก่อนนะเอาศีลก่อนหลวงพี่
ครับเป็นไม้เก่าไม้โบราณนะครับต้นยางนานะครับ นี่ครับประเพณี ของโบราณของไทยนะครับก็ควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับ
หลวงพี่ขอศีลด้วยไมค์คืน เอาไมค์คืนพระอาจารย์ด้วย <laughs> เดี๋ยวไมค์คืนมา
ศาสนาพุทธ ของ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยครับหันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเส
สมเด็จพระพุทธเจ้าของเราจะได้รุ่งเรือง ระบือไกลนะครับ คงอยู่กับประเทศไทย ให้ยิ่งยืนนานตลอดไปนะครับ
ตุงลักนัทายา
เพราะว่าเป็นศาสนาที่
ติสรเนนะสหปัญจ
เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าประชาธิปไตยนะครับ คือจะไม่มีชนชั้นวรรณะนะครับ ในการที่จะ ใช้สิทธิ์ออกเสียง ประชามติทำนู่นทำนี่นะครับ เนี่ยพุทธศาสนานี่ครับเป็นต้นแบบที่ดีของประชาธิปไตยของโลกเลยนะครับ ก็ มีการนับถือมานานตั้งแต่สมัย ก่อนสมัยสุโขทัยอีกนะครับ ครับถนนตรงวัดนี้นะครับก็ตัดถนนผ่านกลางวัดนะครับ ก็หลายๆวัดอย่างวัดถ้ำทองที่ ตรงอะไรอุทัยธานีนะครับ ตรงสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ตรงนู้นนะครับที่ใครไปหงปาตะก็จะ เห็นนะครับก็เป็นถนนตัดผ่านวัดก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งเป็นความกลมกลืนนะครับของชาวบ้าน กับนักปฏิบัติธรรมนะครับเข้าถึงกันได้ง่ายนะครับ บ้านไม่ต้องมีรั้วนะครับสมัยโบราณนี่ มีความอบอุ่นขนาดนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องทำรั้วสูง <laughs> ท่วมหัวไม่รู้กี่คนต่อกี่คนนะครับ เดี๋ยวนี้ในเมืองนี่โอ้โหยิ่งกว่าคุกนะครับทำสูงมากเลยกั้นโอ้โหลมไม่ผ่านเลย นะครับอันนี้ก็เป็นโบสถ์เก่านะครับวัดโบสถ์เก่าที่พูดถึงตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นโบสถ์เก่าจริงๆนะครับสมัยตั้งสมัย ก่อนรัชกาลที่5นะครับ สมัยพระเจ้าตากสินนะครับ เป็นเส้นทางที่เดินทัพไป รวบรวมกำลังพลนะครับไปกอบกู้บ้านเมืองจากจันทบุรีมา กรุงเทพมันก็ใช้เส้นนี้นะครับหลาย พื้นที่นะครับ ออกไป ฉะเชิงเทราออกไปทางจันทบุรีเนี่ยใช้เส้นทางนี้ครับเป็นเส้นทางลัด อ้อมเขาใหญ่ไปนะครับ ก็ยังคงความสวยงาม ดั้งเดิมไว้นะครับ ผมเคยมาปั่นจักรยานอยู่ครั้งสองครั้งนะ
นะครับกรุณา
งั้น ทำไมน้ำโชค
นะครับไป
ฟันนี่งอฉะนั้นเนี่ยนะ
โอ้ยคม
ไม่ได้แล้วมันยังไม่ถอดฟันลูกฟันเล็กๆเล่นกับมัน
ที่ระลึกที่
ฟันมันคม
สำคัญนะครับด้วย
โอ้โห คมแป๊ดเลย
เหรอ
เวลามันงับแล้วอย่าดึงนะ
ว่าไง
ถ้ามันงับเล่นๆเราดึงมือหนีนี่มันเกี่ยวไว้เลยนะลูก
ส่งไปแล้ว
งับมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ยนะมันก็ง้างออก
เออได้
มันไม่กัด
มีว่าล่ะ
ให้เราเจ็บหรอกมันเล่นกับเรา
มีความร่มเย็นคุณพิตุลี
มันชอบกัดเจ้ามันกัด
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา
ไอ้น้ำโชค
นั่นอะไรอ่ะ
กล้อง
มันส่งมาได้ส่งเข้าเครื่องมาได้ไหมล่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆกรรมการปิงปองทุกท่านนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นองค์กฐิน ของพวกเราที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไปทอดนาวัดนาล้างนะครับ หรือที่เราเรียกว่าวัดนาเก่า ตำบลหินลาดอำเภอ ปากพลีของจังหวัดนครนายกนะครับที่นี่วัดกันดารมากนะ GPS ยังไปไม่ถึงเลยนะถ้าท่านจะไปร่วมกันเนี่ยจะต้อง เดินทางมาพบกันก่อนที่ตัวจังหวัดแล้วก็ถึงจะเดินทางไปอีกประมาณสัก15 กิโลนะครับ สำหรับองค์กฐินครั้งนี้นะครับเพื่อนๆเราได้ร่วมทำบุญมาเป็นจำนวนเงิน 3,100 บาทแล้วตอนนี้นะครับโดยผมอ่านรายชื่อให้ฟังเลยผู้ที่ร่วมทำบุญนะครับก็จะมีอาจารย์สุริยนต์ศรีท่าพระ อาจารย์สุริยนต์ศรีท่าพระ500 บาทอาจารย์นวรัตน์เจรวงศ์จร กับอาจารย์ไพโรจน์นะครับ500 บาทอาจารย์วัฒนาทองอุทุม500 บาท เรือโทสมศักดิ์คณาภิบาล500 บาทอาจารย์สุรพันธ์ยอดนิน300 บาท คุณเดชาอ่อนสุทธิ200 บาทอาจารย์ลักยิ้มงามพจนวงศ์200 บาทเรือตรีสันติเถาสุวรรณ200 บาท คุณจักรีวีระเศรษฐกุล100 บาทและอาจารย์มนตรี เชิญอักษร100 บาทนะครับตอนนี้ผม ไปเบิกเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ท่านโอนมานะเราก็จะนำเงินจำนวนนี้มา ติดธงนะครับติดธงแล้วก็นำไปติดที่องค์กฐินนะ สำหรับท่านที่มีเวลานะครับมาร่วมงานกันเราจะออกเดินทางจากตัวจังหวัดนครนายกในเวลา 9 โมงนะครับ 9 นาฬิกา แล้วไป ถึงวัดนะพักผ่อนนิดนึงทานอาหารหน่อยแล้วก็เราจะร่วมกันทอดกฐินซึ่งเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับ ตามที่เขากระทำกันมานะครับ ยังมีเวลานะครับท่านที่จะร่วมทำบุญก็เราก็ยินดีนะครับตอนนี้ผมได้ติด ปัจจัยเรียบร้อยแล้วนะครับจะปักไว้ที่องค์กฐินนะครับ ของเราแข็งแรงมากตามที่ท่านทำบุญมาคนละ100 200 500ก็แล้วแต่ว่าเราผันเป็นแบงค์พันทั้งหมดนะครับเพื่อให้ดูแข็งแรงนะครับแข็งแรง เราได้รับยอดมาในครั้งนี้ 3,100 บาทเราก็จะติด 3,100 บาทนะตามที่ท่าน ทำบุญกันมานะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้ววันอาทิตย์ขอเรียนเชิญนะครับนะตอนนี้ผมได้นัดแนะกับผู้พันวิรัตนะเพื่อที่จะไปที่วัดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะไปเองก็ไปไม่ถูกต้องมาเจอกันก่อนแล้วก็พาไป นะครับก็ยังไงฝากไว้นะครับใครจะร่วมทำบุญในครั้งนี้ยินดีครับเชิญเลยครับ
นครบาล ที่กรุงเทพนะครับตอนนี้เป็นบุญเก่าแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับจากสมาคมเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยนำโดยท่านร้อยเอกธีรวิทย์โขงบางลี่และ นาวาเอกวิรัตสาธรรมนะครับพร้อมคณะกรรมการสมาคมได้ร่วมบริจาคนะครับเป็นปัจจัยตอนนี้ 7,900 บาทนะครับก็ขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญกับท่านและสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยด้วยครับ
เอามาด้วยกันเปล่า มาด้วยกันเปล่า
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามา
อาจารย์ ใจเย็นๆมา ผมจะซื้อหวยบ้าง
เอาเดี๋ยวรถเครื่องไม่ติดแล้ว
<laughs>
สปาร์คตอนแรกมันจะไม่เคยโหลด
อ๋อ
มาใส่ยังไง
อาจารย์อยู่ตรงนี้แหละ
รถคันไหน
นี่แล้วรถเรา
อ๋อ
34
ติดใจ
โอเค
ขอบคุณมากมาไม่ซุ้มไม่เสียงมาจน
ครับ โอ้ยมาผมวิ่งเลยผมเลยวิ่งเลยไปเลยเขาบอกผมมันเลยมาแล้วพี่เขา
ยกสุดท้ายละ ก็เลยยอดนี้ก็เลยไม่ได้เข้าอยู่ในยอดกรรมการไปอยู่ในยอดที่ส่วนรวมก็เลย ไม่ได้ระบุไว้นี้ แต่ผมแจ้งยอดกรรมการไป 7,900 อ๋อมันตัดยอดไปเพราะคุณมาถึงปุ๊บมันทำอะไรไม่ทันเลย ก็เลยใส่ไปในยอดรวมของ
ใจมันมาแล้วเมื่อไหร่ก็ถึง
โอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยวอยากเอาตัวมาอาจารย์
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> ครับ
กี่ซีซีเนี่ย กี่ซีซี
500มันไปเรื่อยๆอาจารย์มันขับไวไม่ได้ เมื่อกี้อัด
เฮ้ย500ไม่ใช่น้อยนะ
อุ้ยมันรถอินเดีย รถอินเดียไปอัดตามบีพันโอ้โห
ไปคันนี้ไหม ปัน ไปคันนี้เปล่า
ว่างว่างว่าง
ไปเปล่า
นั่งถังได้นั่งถัง
ไปเปล่า เอาเปล่าอย่างเงี้ย
นั่งถัง
เอาเปล่า
<laughs>
ฮะ790ไหม
มาเดี๋ยว
95นี่จะ90มา90มาสองใบน่ะ
โอ้
นี่ด้วยนี่ด้วย
บนบานแล้วใช่ไหม
เอามากี่ใบอ่ะใบเท่าไหร่ ใบไม่เอาผมเอาหมด มีแต่90 890 990 390 3เอาไหน เอาไหนก็บอกเขาก่อนด้วย
เดี๋ยว
890สองใบ
เดี๋ยวมันไป479ด้วย
สองใบ890สองใบ
สี่ ของพญาเดินพงเหรอโอ้โห
ไม่เอาผมเอา
ซื้อหมดไป 2,500 หมดไปสองอุ้ยตายแล้ว
ไปไกลเหมือนกันนะลูกพี่อะ
ฮะ
เราทำไมเอานี่ซื้อนี่ต่อไปเลย
ส่งไลน์
เท่าไหร่นะ
โทรไป
500 ใบละ130เหรอ
เป็นชุดใหญ่
ผม
ตายผมก็ได้แค่36 บาทเอง
ใช่ไหมเนี่ย
อ้าว ไม่เอาเหรอยายวันไม่เอาใช่ไหม เอาโอเค
ผักกาด
บอกมาไม่เอาผมเอาหมด
R79 ไม่มีมันเอาเลขท้าย
เอาของผมเท่าไหร่
เลขท้ายโต๊ะ
กี่ใบครับผม5 ใบ 5ใบ500ครับอาจารย์
โอ้ได้อ้อยไปกินด้วย เอาไปปลูกเนาะ
แต่ไม่เหลืออีก3ใบนะครับอาจารย์เอาไว้เนาะครับผม
โอ้เหมือนเสียชัดจังเลยเนี่ย
โอ้โหแล้วผมจะต้องโอนแล้วไหมนะโอนได้ไหม
เสียชัดสายเปย์
ได้ครับ 800ครับ
อะไรอ่ะ
มีชุดสองใบเท่าไหร่
เอาไปปลูกนะ
ใบละ100ครับ
ไอ้ดำ
ต้องมา800อ่ะ
อีกอย่างหนึ่งแบบดำ
นั้นเหลืออย่างละใบนะครับ
กินได้ทั้งข้อ
เหลืออย่างละใบนะกระถินเลยหอมกระถินเห็นไม่หอม วันนี้ก็มีอะไร
มันหอมหอมอยู่โน่น
75ว่าใบ
ธนาคาร
กรุงไทย
โอ้ดีแล้วโอ้ สุดยอด
679ครับ
สบายตัว
9
สบายตัวสบายใจ
4 9 2
0964
อันนี้นะดีที่สุดเลย
679
679ครับอาจารย์492 0964
964เท่าไหร่เอ่ย
800
อยู่เงี้ยผมว่าลมมาไม่สนใจเลยสบาย กันมาไว้หมดแล้วอย่างมากเลย
เดี๋ยวเขาทานนะ
ผมแซวพี่เขาเสียชัดสายเปย์บอกข้างหลังใครเหมือนเสียชัดเลย ไม่รู้จักพี่เขานะ
ขึ้น ดูในโทรศัพท์ได้ไหมว่าไง
ใจเราดีแล้วมันก็นะ
จะวิ่งทางจะขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมถ่ายรูปเผื่อใครกรรมการใครอยากได้
ครับ อ้าวแล้วโชคดีกันพ่อกันบอลนี่มีรูปอยู่
ครับพอเสร็จ งานกฐินนะครับผมก็เดินทาง ไปตรงทางสามแยกนะครับสามแยกซ้าย ตรงขึ้นไปก็เป็น น้ำตกวังม่วงนะครับผมก็ อยู่ข้างหน้านะครับขวามือผมก็ ไปทางเส้นที่จะไปเขาใหญ่ ซ้ายมือก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ วังบอนนี่เป็นอ่างเก็บน้ำส่วนวังม่วงนี่เป็นน้ำตกนะครับ ครับผมก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปทาง อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ ถ้าตรงไปนะครับชี้นะครับถ้าตอนนี้ผม ไปใช้เส้นทางที่จะเข้าไป อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับเพื่อที่เข้าไปดูข้างในว่าเขาเปิดให้เข้า ขึ้นไปบนสันเขื่อนได้ไหมนะครับ ครับพอขึ้นไปดูประตู อ่างเก็บน้ำก็ปิดอยู่นะครับ เพราะอยู่ในช่วงโควิดนะครับหลายแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ ยังไม่พร้อมนะครับแล้วก็มีการตรวจพบเชื้ออยู่ก็ ปิดให้บริการนะครับ ครับผมก็ขับย้อนกลับออกมานะครับ ครับ ก่อนที่จะมาถึงไร่วังบอนตอนนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมเข้าไปนั่งทานอาหารกลางวันนะครับ เพราะว่าทำบุญเสร็จก็เริ่มหิวแล้วนะครับ ทานก๋วยเตี๋ยวสองสามีภรรยาก็ต้อนรับดีมากนะครับเปิดเพลงลูกทุ่งอีสาน ให้ผมฟังแล้วก็ 2-3 โต๊ะที่มานั่งให้บริการก็ยกนิ้วให้เลยครับเปิดเพลงเพราะมากนะครับ ครับพอทานเสร็จก็ ย้อนกลับออกมานะครับผมก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะขับรถดูเส้นทางนะครับเพราะว่าเส้นทางตรงนี้ยังไม่เคยทะลุออกไปถึง ปากทางเข้า อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ครับผ่านมาก็ สวยงามนะครับสองข้างทางเป็น จุดที่ปลูก ต้นกล้าพันไม้นะครับสองข้างทางนี่เยอะแยะไปหมดเลยครับ ซ้ายมือก็เป็น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ถนน สองข้างทางนี่ก็ มี หมู่บ้านขึ้นเป็นประปรายนะครับก็ มีชุมชนอยู่ ล้อมรอบ พื้นที่ถนน รอบถนนเขาใหญ่นะครับตอนนี้ก็เป็นซุ้มทางออกจากถนนเส้นนี้นะครับ ก็พอพ้นตรงนี้ออกไปก็เป็นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับขวามือก็ออกไปที่ปราจีนบุรี ออกไปที่โคราชนะครับ ฉะเชิงเทราก็ได้นะครับทะลุออกไปหมดเลย ครับซ้ายมือนี่ก็เป็น เส้นทางขึ้นเป็นด่านเก็บ ตั๋วนะครับที่จะเข้าชมอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่นะครับพื้นที่รอยต่อ นครราชสีมากับนครนายกนะครับ ขอบคุณที่กรุณาติดตามชมคลิปของวินดี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มยกนิ้วโป้งนะครับ หรือกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนของท่านได้รับชมนะครับ และกดปุ่ม Subscribe หรือติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการเตือนเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ